อันนี้อาทิตย์วันแม่ไร้บ้านไปรับบัตรเขาบอกว่าเขา ฮัลโหล
เอาเฟล
แม่บอกพี่ฟ้าไปเลย ไม่มา ฮะ แล้วก็ ไม่มี
อ่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันฉาก การสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับคอมพิวเตอร์ยังไม่เสร็จนะครับพยายามแก้ไขแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันที่ห้องสตรีมมิ่งสด อ่าเป็นห้องที่เอาไว้ใช้สอนแบบนะครับ อ่าออนไลน์ของกลุ่มหนุมานก่อนนะครับก็พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันศุกร์นะครับกับผมเดชธีรเดชวิชัยกุลนะครับใน AdejGsm NEWS นะครับวันนี้เราเจอกันต้นเดือนเมษาแล้วแป๊บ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 นะครับปีใหม่แล้วสงกรานต์อีกแล้วนะครับอ่ะนะครับวันนี้เราเจอกันวันที่สองเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะวันหยุดยาวสงกรานต์กันแล้วช่วงนี้ซอฟต์แวร์อัปเดตก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับเรียกง่ายว่าจะหยุดจะเบี้ยวเนี่ยไม่ไม่มาเจอกับเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่านะครับรายการซอฟต์แวร์อัปเดตเนี่ยถือว่าช่วงนี้เนี่ยชิงดีชิงไหวชิงพริบกันมากเลยทีเดียวนะครับ <laughs> อ่ะนะครับมาดูก่อนนะครับซอฟต์แวร์ที่มีการอัปเดตมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็น Sigma Key นะครับ Sigma Key เนี่ยผมให้เป็นเจ้าแห่งหัวเว่ยอยู่นะครับตอนนี้ให้เป็นเจ้าแห่งหัวเว่ยอยู่ตอนนี้อัปเดตมาในส่วนของ MTK ซี พี ยู นะครับซึ่งนะครับ อัปเดต Software TestPoint นะครับ Feature Support MTK หัวเว่ยนะครับ New Solution นะครับ First Present the Market นะครับ by our team นะครับก็คือเป็น solution แรกเลยที่ออกมาบนท้องตลาดนะครับสำหรับหัวเว่ยที่เป็นจุด Test Point นะครับแล้วก็ Allow MTK Device Factory Mode No need to search อ่า For the Schematic Test Point อ่าไม่ต้อง search นะครับเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแล้วไม่ดูแล้วมันจะหาเจอได้ยังไง หรือว่าเขามีกลเม็ดอะไรมาเล่นอีกนะครับสำหรับค่ายนี้ Sigma อ่ะต่อมาก็มีรุ่นที่รองรับก็คือ Huawei ห้า พี Huawei หก พี Huawei แปด เอ Huawei เก้า Honor แปด เอ โทษทีนะครับ Honor เก้า เอ Honor แปด เอส นะครับ แล้วก็ วาย ห้า สองพันสิบเก้า Enjoy เก้า อี ผมถือว่าเขาคือเจ้าแห่งหัวเว่ยตอนนี้ Sigma เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะจบหัวเว่ยจริงๆ ก็ตัวนี้แหละครับ อาจจะราคาหลักหมื่นปลายๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Full Function นะครับ สวัสดีครับ ชัยวิวัฒน์การช่าง สวัสดีครับ คุณน้อง สวัสดีครับ อ้าว ไปดูตัวต่อไปนะครับจากตัว Sigma นะครับ ตัวต่อไปของเราก็จะเป็นตัวใหม่ ซึ่งออกมาจากค่าย แซด ที เอ็กซ์ หลังจากที่ผมไลฟ์สดคราวที่แล้ว แล้วก็บ่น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 ไปว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรทำไมเขาไม่ชัวร์ทำไมไม่มีรุ่นออกมาทำไมไม่บอกว่ารองรับแบบไหนทำอะไรได้บ้างวันนี้นะครับ อัปเดต หนึ่งจุดห้า ออกมาแล้วสำหรับ Pandora นะครับ เรือ Pandora หรือเปล่า <laughs> นี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่รุ่นที่ออกมาคือ Realme อ่า คือ Realme นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยคือตอนออกมาตอนแรกเนี่ยเป็นของค่าย แซด ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เน้นเลยบอกว่าเป็นนะครับ เน้น ซี พี ยู MTK ซึ่งหลายๆคนนะครับ เราก็รอกันว่า เอ๊ะ MTK อย่างเดียวมันจะดีเหรอ อ่า มันจะดีเหรอ มันจะไหวเหรอ อ่า ถ้าเกิดว่ามี ซี พี ยู อื่น เช่น Qualcomm มาด้วยก็อาจจะเป็นแรงดึงดูด แต่วันนี้ก็อัปเดตในส่วนของ MTK ออกมาให้ดูกันก่อน ก็จะมี Realme เกือบทั้งหมดเลยออกมานะครับ มีรุ่นมาด้วย สวัสดีครับณัฐวุฒินนท์เอิง สวัสดีครับ สมชาย สวัสดีครับนะครับ แล้วก็มีรุ่นออกมาด้วย แต่นะครับ ฟังก์ชัน add current model read live info อ่า read partition make flash enable นะครับ firmware dump file origin นะครับ dump file by address read โอ ที พี format select นะครับ area erase เอฟ อาร์ พี repair unlock and relock bootloader ไอ้ยะนะครับ ถือว่าทำไม่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ without wipe data read อาร์ พี อาร์ พี เอ็ม บี ด้วย อ่า มี อาร์ พี เอ็ม บี ติดห้อยมาด้วยนะครับ แล้วก็มี Alcatel ซึ่งนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งถามผมนะครับ ก็น่าสนใจ <laughs> ตอนนี้ใจไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะสั่งนะครับ เพราะว่าอะไรครับ Realme หลังๆบ้านเราเนี่ยนะครับกลายเป็นเครื่องล็อกติดล็อกรายเดือนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ทำไฟล์ปลดนะครับ บรรดาคนทำไฟล์ปลดของบ้านเรานะครับ ก็น่าจะต้องหา tool หรือหาเครื่องมือที่มาช่วยนะครับ อย่างเช่น Unlock Bootloader อย่างเงี้ยนะครับ หรือการ dump ไฟล์หรือการเขียนไฟล์นะครับ ให้มันจบเนี่ย อันเนี้ยต้องหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่านะครับก็ถือว่า ออกมาเกือบจะตอบโจทย์ผมแล้วนะครับ เหลือถ้าเกิดได้ Qualcomm ด้วยก็อาจจะซื้อเลย <laughs> นะครับ ก็ติดตามดูกันต่อไปก่อนนะครับสำหรับ Pandora โดยค่ายของ แซด สาม เอ็กซ์ นะครับอ่าจากค่าย แซด ทรี เอ็กซ์ นะครับอ้าวต่อมาเรามาดู เอ็ม เอ ที ตัวนี้ไม่ใช่น้องใหม่แล้วเป็นน้องเก่าแล้วนะครับเพราะออกมาเป็นปีแล้วนะครับอ่าพอออกมาเป็นปีแล้ว ก็มีการอัปเดตมาในส่วนของอ่า Qualcomm นะครับ Support นะครับอ่า Qualcomm Support นี่นะครับ ก็เริ่มมี Qualcomm มาให้เห็นนะครับรีแพททง pattern นะครับ มี Qualcomm Snapdragon ก็ออกมา ก็ยังไม่ระบุรุ่นนะครับแต่เป็นการระบุ ซี พี ยู ขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้หลายรุ่นแหละนะครับ แต่ยังไม่ระบุรุ่นออกมา ก็ถือว่า ชัดเจนไหม ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่ามือใหม่อยากจะรู้ว่าทำรุ่นไหนได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือเก่าก็พอเห็น Type ซี พี ยู แล้วก็น่าจะตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าสวัสดีครับชัยแมน สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณน้องอ่ะต่อมา GSM Shield นะครับ GSM Shield ตัวนี้เป็น dongle ตัวใหม่ของค่าย เอ็น ซี เค Pro นะครับ อ่า นะครับ เป็น GSM Shield GSM Shield เนี่ยรวมหมดทุกอย่างอยู่ใน dongle ตัวเดียวกันของค่ายนี้ ไม่ว่าจะมีอะไรออกมาใหม่ ตัวนี้จะออกเป็นตัวแรก ซอฟต์แวร์จะอัปเดตเป็นตัวแรก ซึ่งวันนี้อัปเดตในส่วนของ Samsung Galaxy ซึ่งเป็น ซี พี ยู Qualcomm เดี๋ยวเราจะได้เห็นการอัปเดตแบบนี้ใน เอ็น ซี เค Qualcomm แล้วก็ใน ยู เอ็ม ที Pro ที่เป็น Qualcomm ซี พี ยู แน่นอนนะครับ จะต้องออกมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาทิ้งไม่ได้แต่เขาออกตัวนี้มาสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อซอฟต์แวร์ในส่วนของค่ายเขาที่เป็นตัวใหม่ก็ซื้อ GSM Shield ไปเลยจบเลยนะครับอ่ะวันนี้ออกมาใน Qualcomm ซี พี ยู ซึ่งผมว่ามันสร้างแรงดึงดูดได้เลยนะ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นที่ผมกำลังติดตามอยู่เช่นเดียวกัน ก็จะมีนะครับ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง นะครับ A เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง หนึ่ง อ่า นี่ เอ หนึ่ง หนึ่ง มาทั้ง สาม รุ่นเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรุ่นที่เป็น ซี พี ยู Qualcomm แล้วทำอะไรได้มั่งนะครับ Add ไอ เอ็ม ไอ Patch อ่า Write คิว ซี เอ็น นี่ครับ Patch ไอ เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ Improve ไอ เอ็ม ไอ Repair นะครับ แล้วก็ Fix อี เอฟ เอส Backup นะครับ Update Internal Loader ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันแน่นะครับ เครื่องมีอยู่ เดี๋ยวลองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน อาจจะมีไฟล์ปงไฟล์ปลด หรือการปงการปลดอ่าอ่าแบบที่จะต้องอ่า แบบที่อ่าไม่ต้องแกะเครื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับอ่าว่ามันไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็เพิ่ม vivo วาย สิบสอง เอส มานะครับ แล้วก็ วาย เจ็ดหนึ่ง ไอ เพิ่มเข้ามาด้วย ถือว่าเป็นค่ายที่ดีนะครับ ใครยังไม่มี GSM Shield ต้องรอก่อนนะครับ อัปเดตข้างหน้าอยู่ที่ ยู เอ็ม ที กับ เอ็น ซี เค นะครับสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันตัวนี้อ้าวนะครับ ต่อมานะครับจากนะครับจากตัว GSM Shield ก็ไป Chimera ร้อนแรงเช่นเดียวกันจนถึงต้องเอามาจั่วหัวนะครับ ในวันนี้นะครับ เพราะว่า Chimera เขาก็ออกมาแล้ว MTK นะครับ MTK ในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็น ซี พี ยู Huawei นะครับ Xiaomi นะครับ Oppo ครับ Samsung ครับ Vivo ครับ ใครที่ใช้ใครที่ใช้ Chimera อยู่ ถ้าเป็น Samsung คุณใช้โซน Samsung ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Huawei Xiaomi Oppo Vivo คุณจะต้องเป็น Sig อ่า Chimera Pro นะครับ ต้องเป็น Chimera Pro สวัสดีครับ ไอตะวันนา อ้าว สวัสดีครับ เจ้าใหญ่ตะวันนา นะครับ Face ไอ ดี ท่านไหนทำไม่ได้ขี้เกียจลงทุนเครื่องมือนะครับ ส่งไอตะวันนาได้นะครับ เจ้าใหญ่เจ้าดังนะครับอ่าสวัสดีครับอ่ะมีข่าว Apple ไหมว่ามีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับ จากเพื่อนที่เมืองจีนเล่าให้ฟังมานะครับ แต่ก็คิดว่าตอนนี้เมืองไทยน่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะไม่เหมือนที่เมืองจีนอ่าของที่เมืองจีนเป็นหนึ่งตำบลหนึ่ง shop นะครับ แต่ที่เมืองไทยเนี่ยพี่เดชยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนนะครับอ่าที่เมืองจีนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ ซ่อมเหมือนกันแต่ว่าเป็นนอกประกันของเขา เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเวลาซ่อมเนี่ยจะต้องวิดีโอต้องต้องถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ที่อะไหล่ของ Apple เนี่ยจะมีลักษณะก็คือเป็น Part ไอ ดี นะครับ ต้องเอา Part ไอ ดี คู่กับเลข อี เอ็ม ไอ ของเครื่องนะครับ ส่งไปเข้าที่ศูนย์ใหญ่นะครับ แล้วศูนย์ใหญ่จะทำการ ปรับ calibrate นะครับ Part ไอ ดี ให้เข้ากับตัว อี เอ็ม ไอ นะครับ เวลาที่เปลี่ยนไอเปลี่ยนแบตหรือเปลี่ยนหน้าจอให้ลูกค้านะครับ เครื่องก็จะไม่ฟ้องนะครับ เครื่องก็จะไม่ฟ้องว่าเป็น แบตเตอรี่ที่ไม่ใช่ของทาง iPhone อ่านะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ที่เมืองจีนออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งละหนึ่งหนึ่ง shop เมืองไทยยังไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าไอตะวันนาก็น่าจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพี่เดชเอง ถ้าพี่เดชทำสาย iPhone อยู่พี่เดชก็คงจะลงไปให้ตัวเองมียศมีตำแหน่ง <laughs> นะครับ อย่างน้อยๆก็ได้เรียนรู้ เทคโนโลยีของเขาจากผู้ผลิตโดยตรง อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ได้ความเชื่อมั่นจากลูกค้า แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้มันมาปะปนกันหรือเปล่า หรือว่าเราต้องเปิดเป็น shop อีก shop หนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่จริงๆคือเป็น shop อีก shop หนึ่งเลยนะครับ แยกไป ไม่ใช่ว่าเรามีร้านอยู่แล้วเราไปขอแล้วเราเปิดร้านเดิมของเรา อันผมว่ามันจะสับสน เพราะว่าอ่ายังไงดีล่ะ สมมติว่าเราคืออ่า scope งานของเขาอาจจะแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนจอถูกป่ะ แต่ scope งานของเรายก ซี พี ยู อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราไปรับลูกค้าในส่วนที่ร้านเรา อ่าเป็นเขาเรียกว่าไม่ไม่เป็นตัวแทนของทาง Apple ในส่วนของการซ่อมเครื่องที่เป็นอะไหล่อย่างเงี้ย แล้วเกิดมีปัญหาเนี่ยมันจะเสียชื่อไปเสื่อมเสียไปถึง Apple หรือเปล่า อันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะบังคับเราว่าเฮ้ยคุณจะต้องรับงานแค่นี้นะ หน้าร้านนี้คุณจะต้องรับงานแค่นี้นะ แค่นี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยคืองานซ่อมของเราเรารู้ๆกันอยู่ว่าช่างข้างนอกเนี่ยเราไปไกลแทบจะประกอบเครื่องเองได้แล้วนะครับแต่งานของเขายังอยู่แค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนจอแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูต่อไปว่าเงื่อนไขเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจออย่างเดียวผมก็ทำนะครับ เพราะอย่างน้อยๆผมก็ได้เป็น authorized แล้วก็ได้ดึงลูกค้ามาด้วย แล้วก็ทำเป็นเปิดอีกร้านหนึ่งแล้วก็ถ้าโหมันอาการหนักอย่างนี้ก็แนะนำไปอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านของเราเหมือนกัน <laughs> เปิดแม่งหลายๆหน้าก็ดีเหมือนกันนะครับอ้าวกลับมาที่ Chimera ต่อนะครับโอเค Chimera ก็อัปเดตมารอบนี้ร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ในส่วนของ MTK ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ Xiaomi Oppo Vivo O Infinix Infinix นี่มาหมดเลยที่เป็น MTK ที่สำคัญคือ Network Factory Reset นะครับ อี เอ็ม ไอ นะครับ Write นะครับ Erase เอฟ อาร์ พี นี่มันคือฟังก์ชันที่มันลึก และอีกอันหนึ่งก็คือ Unlock Bootloader แล้วก็ Relock Bootloader นี่แหละครับที่มันลึกนะครับ แล้วก็ Backup Restore Phone Root Phone ได้ด้วย Screen Screen Lock Remove ก็ได้ Screen Lock Remove เนี่ยธรรมดา แต่ผมสนใจหัวข้อนี้มากกว่า Unlock Bootloader แล้วก็ Root Phone นะครับ นี่แหละคือหัวข้อสำคัญเลยนะครับสำหรับการสำหรับเครื่องในประเทศไทยดีกว่า เครื่องรายเดือนในประเทศไทย เครื่องรอดอ ผมจะเรียกเครื่องรอดอนะครับ อ่า นะฮะ ก็ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวอ่า Chimera รอบนี้นะครับที่อัปเดตมา อ้าว นะครับ อ่า ต่อมา Uni-Android Tool หรือ UAT นะครับ UAT ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่มี dongle นะครับ อ่า เป็นออนไลน์ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็สามารถซื้อเครดิตเป็นรายปีได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล่าสุดเห็นแวบๆว่าซื้อ หนึ่ง ปีแถมปีแถม หก เดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็อ่าอยู่ในส่วนของหัวเว่ยโมดูลนะครับ หัวเว่ย Qualcomm นะครับ อ่า หัวเว่ย HiSilicon นะครับ มาหมดแล้ว เจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็มา เห็นไหมครับ เก้าแปดศูนย์ New ก็มานะครับ มาหมดแล้วนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ Unlock Tool มาแล้ว <laughs> แอบขาย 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 Unlock Tool หน่อยนะครับ Unlock Tool ก็มาหมดแล้ว อ้าว Pandora อัปเดตมาเมื่อตะกี้เองหมาดๆนะครับ นี่มา โอ้โห ไม่รู้ว่าแอบดูไลฟ์สดพี่เดชอยู่หรือเปล่านะครับเบรดนะ อ่า นะครับ มาแล้วนะครับ Most Tip อ่า Update Exclusive First in the World นะครับ Model List Support นี่เป็นไงครับ อ่า Model List Support มาเลยนะครับ นี่เป็น Alcatel แย่จังนะครับ แย่จังที่เมืองไทยกูไม่มี Alcatel นะเบรดอ่า ไปเปลี่ยนเป็น Samsung หรือว่า Oppo หรือว่า Realme นะครับ อย่างเงี้ยเด็ดกว่านะครับ ขอบอกเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับเบสอ่า เปลี่ยนเลยนะครับ รีบเลยไวๆถ้าดูอยู่นะครับ อ้าว ต่อมานะครับ ต่อมาจาก Pandora ที่มีอัปเดตมาก็เป็นนะครับ Aqua Dongle นะครับ อัปเดตเวอร์ชัน สี่จุดหก นะครับ Aqua Dongle ก็ถือเป็น dongle อีกตัวหนึ่งซื้อครั้งเดียวนะครับ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดใช้ได้ยาว ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะมีการ activate เพิ่ม ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการเก็บรายปี สาดกันไปเลยยาวๆนะครับ ใช้กันไปเลยยาวๆ นี่ก็อัปเดตมาในส่วนของหัวเว่ย Honor นะครับ รุ่นต่างๆมาหมดนะครับ แล้วก็อ่า หัวเว่ย พี ยี่สิบ Lite อ่าอ่า Honor สิบ Honor ยี่สิบ อ่า Nova สาม ไอ นะครับ แปด เอส เก้า โอ้โห มากันเต็มเลย โอ้โห รู้สึกว่าหัวเว่ยนี่เละเทะนะครับ หัวเว่ยเสี่ยวมี่ช่วงนี้เละเทะโดนหมดเลยนะครับ โดนกันหมดเลยนะครับ อ้าว นะฮะ ก็อย่างที่บอกใคร เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำแล้วกัน เอาคอเนี่ย อ่า นะครับ ใครยังไม่ลองก็ลองได้นะครับ อ้าว ข้ามไปดูเพื่อนข้างบ้านนิดนึงนะครับ เพื่อนข้างบ้านเรามาดวิวนะครับ ก็จะมี Miracle Miracle ผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้อัปเดตมา Miracle จริงๆนะครับ นิ่งเลยนะครับ นิ่งเลย อ่า นิ่งเลย แต่ว่าถามว่า มีการอัปเดตไหม มีการอัปเดตนะครับ แต่โอ้ ผมลืมอัพ ผมลืม log on ผม ผมลืม login หรือนี่ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต login ก่อนนะครับ แหม ไม่ login ก็ไม่ให้โชว์รูปให้ดูด้วยนะ เยอะนะจ๊ะ มาดวิว อ่า โอเค มาเหมยซูบ้านกูไม่มีนะครับ อ่า Extra อัปเดตนะครับ Xiaomi ซี เก้า นะครับ อ่า ไอ เอฟ พี อี เอ็ม ซี มี ยู เอฟ ไอ แล้วไม่ได้ใช้นะครับ Unfade อัปเดตนะครับ ผมว่าเสี่ยวมี่ ช่วงนี้ถือว่า Miracle อัปเดตไม่โดนใจนะครับ ลูกบ้านเมืองไทยนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ อ้าว มีต่อมาอัปเดตอีกอันนึงนะครับ ก็ในส่วนของอันนี้ได้ใจเมืองไทยแน่นอน ใช้ยาวใช้ฟรีตลอดซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนั่นคือ เอ็ม อาร์ ที นะครับ เอ็ม อาร์ ที อัปเดตมาในส่วนของเวอร์ชั่น สามจุดแปดสอง นะครับ สวัสดีครับมนู สวัสดีครับนะครับ อัปเดตในส่วนของนะครับ ตัวเวอร์ชัน สามจุดแปดสอง นะครับ ซึ่งนะครับก็มีมาหลายตัวเลยทีเดียวในส่วนของ New Adjust นะครับ Oppo อาร์ สิบห้า เอ เจ็ด เอ็กซ์ เอ สาม เอ แปดสาม เอ เจ็ดสาม นะครับ F F เก้า นะครับ Unlock Password New Version Unlock Meta Mode without Open Mobile ไม่ต้อง Open ก็ without Test Point ก็ได้นะ สู ฉูนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ Open นะครับ Open หัวเว่ย Flasher นะครับ นี่ Flasher เจ็ดหนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับ โอ้โห หกห้าเก้า ก็มานะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับ เอ็ม อาร์ ที ตัวนี้ใครไม่มีเนี่ยนะครับ ใครไม่มีเนี่ย ไม่ได้นะ ถ้าเป็นร้านซอฟต์แวร์เนี่ยไม่มี เอ็ม อาร์ ที นี่ไม่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องมีนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องเสียรายปีแล้วก็อัปเดตตลอดอะไรมาแรงอะไรอัปเดตมาใหม่พี่ท่านเอามาใส่ให้หมดนะครับ ไม่ต้องกลัวพลาดหรือไม่ต้องกลัวตกข่าวใดๆทั้งสิ้น อ้าวซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ หมดแล้ววันนี้นะครับ ไม่มีอะไรเด่นๆนะครับ เด่นๆก็เห็นจะเป็นนะครับ เด่นๆเนี่ยก็เห็นจะเป็น Chimera นะครับ แล้วก็ Chimera แล้วก็ตัว GSMShield นะครับ แล้วก็เป็น GSMShield นะครับ ที่มีการอัปเดตมาใหม่แล้วก็ร้อนแรงอ้าวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแบตเตอรี่ JMAX นะครับ JMAX แบตเตอรี่ของเรานะครับ สปอนเซอร์ของผมยังอยู่นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ก็ เดือนนี้นะครับ ซื้อแบตเตอรี่ JMAX หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ครบนะครับสามารถรับฟรีนะครับ ชั้นวางชั้นแขวนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ สามารถรับฟรีได้เลยอ้าวนะครับ แล้วก็ใครที่ทักมาถามนะครับ รอบที่แล้วตอนนี้ของกำลังมาแล้วกำลังเดินทางแล้ว งานนี้คือตัว ไอ เอส พี Adapter นะครับ ซึ่งนะครับเนี่ยซึ่งนะฮะตัวนี้สั่งทำจากเมืองนอกนะครับ ไม่ได้ทำในเมืองไทยนะครับ แล้วก็มีความพิเศษก็คือจะเห็นว่าเนี่ยไม่มี R เลย R มี R อยู่แค่สองตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ ยู เอฟ ไอ อยู่คุณดูจิกของ ยู เอฟ ไอ เนี่ย มันก็จะมี C มี R มี L ต่างๆมากมาย แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับ ใช้ความมหัศจรรย์ของการออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ถือว่าตัวนี้ถือว่าเป็นงานสั่งทำไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะครับ ไม่ได้หาซื้อง่ายๆทั่วไปตามท้องตลาดแน่นอน ใครยังไม่มีรีบทักเลยนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมขายเฉพาะในกลุ่มหมดเกลี้ยง รอบนี้เป็นรอบสองล็อตสองที่สั่งผลิตมา เพราะฉะนั้นก็มีไม่ไม่ได้มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ตามหาอยู่ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ราชัน สวัสดีครับ ชัยวิวัฒน์สวัสดีครับ ใช่เลย เทพไม่ถึงเทพ มหาเทพอ่านะครับ ก็อันอื่นก็อ่าอันอื่นก็นี่ครับ Lock Tool ตอนนี้ก็ร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ร้อนแรงเลยทีเดียว แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเมนูซ่าโปรก็หลายๆท่านอาจจะซื้อเมนูซ่าไปจากหลายๆที่นะครับ ถ้าหาไฟล์ไม่ได้ ด้วยความเข้าใจผิดว่าซื้อเมนูซ่าแล้วก็สามารถกดคลิกเดียวต่อสายกดคลิกเดียวแล้วมันหลุด ก็ไม่มีไฟล์ก็สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ ผมทำออกมาเพื่อรองรับเฉพาะเมนูซ่าอย่างเดียวนะครับ จองได้เลยครับคุณน้องอ่าใช้วิวัฒน์การช่างอ่ะนะครับ แล้วก็อ่านี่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 นะครับ JMAX แบตเตอรี่นะครับ อย่าลืมก็คลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจแม็ก ดอท คอม ได้เลยนะครับสำหรับการเช็คหน้าจอราคาหน้าจอปัจจุบันราคาเปลี่ยนผันไปทุกวัน จะจบราคาลูกค้าได้จะจบงานได้ได้งานจากลูกค้าก็ต้องนะครับเช็คราคาให้แน่นอน เพราะฉะนั้นสามารถเช็คราคาได้ที่เว็บ JMAX Battery เดี๋ยวผมจะขึ้นเว็บให้ตอนจบรายการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปเช็คได้เลยนะครับ เช็คแล้วก็ดูโปรโมชั่นของ JMAX ได้เลยทุกวันนะครับ อัปเดตทุกวันอ้าวนะครับ วันนี้ สมควรแก่เวลาลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับ ก็เจอกันใหม่เป็นวันศุกร์หน้าเราเจอกันทุกวันศุกร์นะครับ ก็สามารถแชร์ได้นะครับไลฟ์สดของผมแชร์ได้นะครับ ไม่ปิดบังไม่หวงนะครับ แล้วก็สอบถามสินค้า สนใจสินค้าตัวไหนก็ทักได้เลยที่ inbox ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเพจหรือ ไลน์ ได้หมดเลยนะครับ ทักได้เลยนะครับ ก็สนใจสินค้าตัวไหนไม่เข้าใจอยากสอบถามก็ทักมาได้เลย วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ